วันนี้มากิน MK วันนี้มากิน MK จ้า ไม่ได้กินนาน MK วันนี้มากิน MK กันนะจ๊ะ เดี๋ยวรออาหารมาก่อนแล้วค่อยถ่ายอีกรอบ วันนี้มากิน MK นี่มาดู วันนี้สั่งแต่พอกินแต่ไม่เยอะ นี่เนื้อ นี่หมูนุ่ม นี่มีหยก อันนี้เขาเรียกนะ เกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลาสด
แล้วก็มีผักนิดหน่อย เพราะคนนี้เขาเป็นเกากินมากไม่ได้ อุ้ย ไอร้อนเขา ไอร้อนโดนกล้อง เดี๋ยวขอเช็ดไอก่อน นี่ไอมันโดนกล้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะทำการกิน กิน MK สุกี้ MK ไม่ได้กินนานแล้วเรื่องของเรื่อง
อืม
โอ้ยหอมว่ะ มันคือคลีนเพื่อสุขภาพ หอมหอม
ไม่มีอะไรคลีนกว่านี้อีกแล้ว
เออ หอมมาก
เกี๊ยวเพิ่งใส่ไม่รู้สุกยังนะ
อ้าวเหรอ
เออ
มันใส่นานแล้วไม่ใช่เหรอ
ใส่ตะกี้เนี่ยไม่
อุ้ยร้อนแล้ว
ลองดู ลองดู
มันเป็นเกี๊ยวปลา มันคือปลา
ลองดู
มันคือลูกชิ้นปลา
มันต้องบวมก่อน
มันต้องบวมด้วยเหรอ
เอาเกี๊ยวเอาลองดู ได้ยัง
ได้ อันนี้เป็นเกี๊ยวปลา ไหนหันกล้องมาสิ อันนี้เป็นเกี๊ยวปลา แอบร้อนนะฮะ อร่อย หมี่หยกที่นี่แม่งอร่อยจริงๆเลย
เอาเลยใช่ไหม
ทำไมเราทำเองแล้วไม่อร่อยไหมวะ
กระเทียม เราทำอย่างนี้ไม่ได้
หมี่หยก อร่อย หอมน่ะ หอมมากเลย เนาะ
อืม
อร่อย น่าจะหิวด้วยแหละ เที่ยง เที่ยงจะบ่ายแล้ว ไม่น่าถึงหิว ฝึกซ้อมเอาไว้ <laughs> เขาจะแบบนั่นกล้องไว้ อันย่างวันนี้หัว อร่อยจัง ลูกชิ้น อร่อยจ้ะแม่ โอ้โหดูควัน ความควันแบบว่า เดี๋ยวในเขาไม่ให้ก็ตะเกียบเสริมแล้วนะเพราะว่าเขากลัวคนเอากลับบ้าน ปกติจะให้มาคนละคู่ คนละคู่คนละสองสี เดี๋ยวนี้ไม่ให้แล้วจ้ะ ต้องเป่าแบบนานๆเลยนะบางคนไม่รู้เข้าปากนี่ลวกปากนะ คือดี กระเถิบออกมาหน่อยที่ให้กล้องหน่อย กล้องจะโฟกัสนะอาจจะนั่งใกล้ กระเถิบกล้องก่อน นี่มาถ่ายน้องเป็ด น้องเป็ดคนนี้ นี่แล้วก็มีน้องเป็ดคนนี้ ให้อ้วนกิน นี่อ้วนกินนี่ <laughs> เนี่ย ฝึกกล้อง อร่อย เป็นไง
ร้อน
ก็เป่าก่อน มันร้อนแต่ไอ้ลูกไอ้เกี๊ยวปลานี่อร่อยดี อร่อยมาก วันนี้ได้นั่งมุมที่แบบว่าไม่มีใคร มุมของฟิวเจอร์ จะให้ดู มุมแบบเดินเข้าประตูมาแล้วก็เห็นคนทำอาหารใช่ไหม แล้วก็มาตรงมุมนี้ของเราเลย นี่ ตรงนี้โซนนี้จะมีแค่ประมาณ3โต๊ะคือเลิศ บางทีตอนช่วงโควิดอ่ะเขาไม่ค่อยเปิดนะแต่วันนี้เปิด เราชอบมุมนี้มาก คือมุมนี้มันจะไม่ไปจิจะกับไข่ จริงๆกล้องเราตั้งขึ้นได้อีกนะ ขึ้นมาหน่อย ชูแวบให้น้องแบบขึ้นมาอีกหน่อยนึงเพราะมันเตี้ยไปอุ้ยดูดีแล้ว เอาแบบขาตั้งกล้องตัวเล็กตัวนี้ดี เพราะว่าเดิมขาตั้งกล้องของ DJI เขาจะสูงไง คือตั้งแล้วมันเกะกะเวลากินข้าวอ่ะ อันนี้ได้มาจาก กระผือส้ม ขาตั้งตัวเล็ก ยืดได้ตรงแต่ตรงหัวเป็นแบบแม่เหล็กนะดูดจึ๊บเลยดีมาก กินผักเอาผักเพิ่มไหม
อืม ผักเพิ่มสักหน่อยนะ
เอาอะไรอ่ะ
ก็เหมือนเดิมผักบุ้งกับผักกาด
ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งกับผักกาดขาวแล้ว
อืม
อย่างละหนึ่ง เดี๋ยวเอาอะไรเพิ่ม
เนื้อ
เนื้อนี่ฮะ
อืม
เอาเท่าไหร่เป็นออสเตรเลียสไลด์ นำเข้า117 บาท
มันมีเนื้อสไลด์แบบธรรมดามีไหม
ไม่เห็นมีแค่
พอโดนแล้วที่มันเป็นย่นย่น
ไม่มีแค่อันนั้นแหละ
อ๋อไม่มีก็ไม่เอาเอาเนื้อธรรมดาอยู่
จะเอาปะล่ะ
เอาธรรมดาแหละมันต่างกันเนี่ย
สองอันใช่ไหม สั่งอาหาร ใช่ ขออภัยน้องหิวสุกี้ DJI เขาอยากกินสุกี้กันเหมือนเรา น้องก็เลย ไปคว่ำโดนหน้ามัน โอเค ใช้งานได้เหมือนเดิม ปกติทนมาก DJI Osmo ไมค์ DJI ก็ร่วงหน่อยนึงเมื่อกี้ โอเค เลมอนเนดเนดเนดเลมอนเนด นี่เนื้อ ไม่ค่อยเน้นเนื้อเท่าไหร่ โอ้ยอด อร่อย หาคือ อร่อย อร่อยจ้า เอาอะไรเพิ่มอีกเปล่า เมื่อกี้สั่งเนื้อมา2แล้วก็ผักอีกอย่างละ1
พอละ ก็กินเลยถ้ามันหมดเลย
เต็งได้กินเห็ดเปล่าเมื่อกี้
เนี่ย ยังไม่กินตักมา3 ชิ้น
อ๋อเสียงเขาทุบเป็ดย่างเนี่ยอร่อย นี่วันดีมาดูเขามีโปรโมชั่นทงคัตสึ เป็ดนมสด อันนี้ มาแล้วของเรา อันนี้ก็จะมีอันนี้69 บาท ไปใส่โลด กินอะไรกินอะไรกินอะไรไปกิน MK มันเป็นอะไรที่ ถูกจริตที่สุด กินงี้ก็ดีนะไม่ต้องแน่น
อืม ค่อยๆเติมไปทีละหน่อย
มันดี สั่งมาเติมอีกรอบคือเราจะไม่วู่วามเพราะว่าอะไรวู่วามแล้วเราจะกินไม่หมดแล้วเราก็จะอิ่มก่อนแต่อันเนี้ยเราไม่วู่วาม ประหยัดด้วย ดีใจ วันเกิดปีนี้ อร่อย นั่งตรงนี้ได้สบายยกแข้งยกขาได้สบายเขาบอกไม่ต้องไปอายใครคือไม่ต้องแคร์สายตาคนอื่น กินอะไรกินอะไรไปกิน MK
น้ำหมูเมื่อกี้
มันยังไม่เดือดเลย ให้น้ำมันเดือดแล้วค่อยใส่ หมวกอีล่าหมวกอีล่ามันสวย ตรงนู้นมีกระจกเหรอ อ๋อ เราโต๊ะแขวนเนี่ย นี่ยังไม่สุกดีให้มันสุก ให้มันสุกมากกว่านี้ก่อน วางมาโลด อันนี้คือเนื้อ อุ้ยเนี่ยอยากกินตอนมันแดงๆเงี้ย
เอาสินี่
เดี๋ยวค่อยเอา เท่าไหร่ละบ่ายโมง
เอาขา
นี่
ขา
กิน mk ก็ดีเหมือนกันว่ะ เพราะว่าไอ้นั่นอ่ะมันอยู่ตรงนั้นแหละมันเพิ่งเปิดใหม่กินตอนไหนก็ได้ นะ เพราะตัวเองก็กินไม่ค่อยได้เยอะเหมือนก่อน เสียดายจัง กลัวกินแล้วกินได้น้อยบุฟเฟ่ต์ เอาค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ ขอบคุณค่ะ แรก เนื้อนุ่ม อร่อยมาก เขากินใบมันเอง ไม่ท่อนอยู่ ร้อน ต้องเอาไปแช่ในน้ำจิ้ม เคล็ดลับไม่ให้มันร้อนคือเอาไปแช่ไว้ในน้ำจิ้มแล้วสักพักมันก็จะหายร้อน แล้วเราก็ค่อยคีบมันขึ้นมาแบบนี้ คีบมันมึกขึ้นมา เพื่อกินมัน ดูใกล้ๆนะความร้อนมันจะทุเลาลง อร่อย รวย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  มันไม่เดือด ให้มันเดือด ให้มันเดือดมันจะได้นี่ อิ่มอร่อยจ้า ใส่ไว้ อุ้ยมันร่วง
ของตัวเองนะเนี่ย สุกแล้วอร่อย
พอยัง
ฮะ
เริ่มอิ่มยัง
ตอนนี้ก็พอแล้วแหละ
เอออิ่มไหมล่ะ
มันอิ่มแบบ
มันไม่ได้นั่น
มันเหมือนไม่มีแป้ง แต่ก็อิ่มละ
อ๋อไม่ได้กินข้าวจะสั่งไอ้บะหมี่มาอีกปะล่ะ
ไม่พอละ แค่นี้แหละ
อยากได้แป้งไปหาซื้อขนมกินข้างล่าง
แป้งแพนเค้กมันทอดกินที่บ้าน หนาๆนุ่มๆมัน
ขึ้นไปกิน After You ปะล่ะเขาอยากไปกินที่ในร้าน
กินเป็นของหวานก็ได้นะ
นะ After You มี เดี๋ยวก็เดินไปดู
ไม่สุกมาก
ใช่ เขาเริ่มอิ่มแล้วเพราะเขาเล็กมาก ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันนี้จะได้ไปนั่งกิน After You กินเป็นแพนเค้กหรือคอฟเฟิลก็ได้คอฟเฟิลเหมือนที่เขาซื้อไปวันนั้นน่ะ
อยากกินแพนเค้กหนา
มีก็เนี่ยมันมีอยู่
ๆว่าจะไปกินนานไม่
แต่เขาอยากกินคอฟเฟิล
ก็กินไม่เหมือนกันแล้วแบ่งกันกิน
ไม่รู้กินเยอะเปล่า เดี๋ยวเดินขึ้นไปเอาคอนแทคเลนส์ก่อน ซื้อคอนแทคเลนส์จะได้ไม่ต้องย้อนกลับ
เก็บผักให้หมด
กินอะไร
อิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่มแล้วเขาอะ กินหมดปะล่ะ
นะ
หรือไม่หมด
พอได้
ผักเขาก็กินได้อีกหน่อย
ผักบุ้ง
มา ผักมาแล้วก็ปิดเลยอันเนี้ย
อืม
หมดแล้วใช่ไหมเนื้อ
หมดแล้วพอละ เอาไว้ตรงไหน
เนี่ย
มันคลีนมากอ่ะ
ดี
มันคลีนมากจนแบบ
หวิว
ท้องมันหวิวแบบ อิ่มแต่เป็นแบบอิ่มวิววิว
แต่เขาไม่หวิว เขาอิ่ม
หมู
เอามาก็ได้ แต่ถ้าเราไปกินติดเกาะนี่เราว่าเรากินแค่ตัวสองตัวเราก็อิ่มแล้วอะ เนาะ เราไม่นั่น
ซื้อกุ้งมากินดีกว่าซื้อเป็นแบบโลตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ย อืม
แล้วเอามาเผาเหรอ
ที่มันเผาให้ตรงที่เราไปออกกำลังกายอืม
อร่อย อุ๊ยต้องนั่งหลังตรงชอบรับนั่งหลังค่อมมาเป็นไร ต้องนั่งหลังตรง ต้องดึงขึ้นมาให้มันสูงขึ้น กำลังดี อร่อย อิ่มอร่อย
อืม ขายทุกอย่างเลย
อ่ะ
MK ขายทุกอย่าง
ผักกรอบ เอาปะ เติมปากหน่อย เมกี้ตัวจี๊ด เติมปากนิดนึงโอเคเดี๋ยวเราจบกันที่ MK แล้วเดี๋ยวเราไปกิน After You กันจ้า
ฟังก์ชันครบ
มากิน After You มากิน
จบ
After You กิน After You จ้าวันนี้ได้โต๊ะที่2โต๊ะเล็กมากโต๊ะเล็กมาก โคตรเล็ก เดี๋ยวมาดูขนมกันที คอฟเฟิล อันนี้เป็นคอฟเฟิลกินชื่อร้านนะจ๊ะแตกต่างจากวันที่ซื้อจ้า